สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ พอดีมานั่งรอนก อาบน้ำเสร็จนะครับ รอให้อาหารนกอยู่ ก็เลยได้มานั่งคุยกัน มีน้องคนหนึ่งทักมานะครับว่าเขาไปซื้อนกมา ซื้อนกมาจากคนที่รู้จักกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตอนที่อยู่กับคนนั้นน่ะ นกมันร้องดีมาก พอน้องเขาซื้อมานะครับ มาอยู่ที่เขาเนี่ยมัน มันเหมือนมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันยังไม่ร้องแล้วมันก็ยังเหมือนไม่เต็มที่ คือก็เลยอยากจะคุยอย่างนี้นะครับว่า นกเนี่ยถ้าถ้าเหมือนการเลี้ยงนกเปรียบเหมือนนกนี่คือเปรียบเหมือนคนคนหนึ่งแหละครับ คือนิสัยใจคอนกนะครับ ก็จะแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน การกินอยู่นะครับ การหลับนอนนะครับ การพักผ่อน ก็ก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ย ตอนที่เราซื้อจากคนหนึ่งมานะครับ มันอาจจะเล่นดีเพราะว่าก็คือนกตัวนั้นเนี่ยเขาเลี้ยงจนรู้ใจมันแล้ว ว่ามันชอบกินอาหารแบบไหนนะครับ ชอบกินกล้วย ชอบกินมะละกอ หรือชอบกินแอปเปิลหรือ อ่าพวกบวบ พวกลูกตำลึงอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือ ก็คือนกตัวนั้นน่ะ เจ้าของเลี้ยงจนรู้ใจแล้วครับ รู้ว่า ควรจะเลี้ยงยังไง ควรจะปล่อยบินนานไหม หรือว่า พออาบน้ำตอนไหนเช้าหรือตอนเย็นนะครับ เพราะบางตัวเนี่ยนก อชอบอาบน้ำตอนเช้าก็มีนะครับ คือบางคนจะไม่มีเวลาอาบตอนเย็น อาบตอนเช้ากลายว่านกตัวนั้นอ่ะตอนที่อยู่กับเจ้าของเดิมอาจจะอาบอาบตอนเช้าตลอดจนนกจนชิน กับการอาบตอนเช้าแล้วทำให้นกสดชื่น เวลาไปแข่งนกก็เล่นอย่างดี แต่พอมาอยู่ที่เราอาจจะอาบตอนเย็นอาบอาบตอนบ่าย เพราะเวลาบางทีการทำงานมันต่างกัน นกก็อาจจะเปลี่ยนไป หรือการกินอยู่เนี่ยนะครับ นกอาจจะชอบกินบวบ หรือนกตัวนี้อาจจะชอบ อ่ากล้วย กินกล้วยเยอะๆ หรือกินมะละกอเยอะๆ เรื่องอาหารการกินก็สำคัญ บางตัวก็ชอบกินพวกอาหารเม็ด ทีนี้อาหารเม็ดเนี่ยมันก็จะมีหลายยี่ห้อใช่ไหมครับ เราก็ต้องถามเจ้าของเดิมครับ ว่านกตัวนั้นอ่ะ กินอาหารเม็ดอะไรอยู่ อย่างเช่นอาจจะกินบานาน่า กินซูพีม กินอ่า ถ้วยทอง กินจำบูน หรือกินอาหารอะไรก็ตาม ที่นกตัวนั้นชอบกินอยู่นะครับ เราก็ต้องถามเขา เราต้องถามเขาถึงว่านกเนี่ยตากแดดนานไหม เวลาให้นกตากแดดเนี่ย ให้ไล่แดดนกเนี่ย นกตัวนั้นน่ะ อ่าไล่แดดนานไหมสิบนาทียี่สิบนาทีชั่วโมงหรือสองชั่วโมงบางนกบางตัวก็ไม่ชอบแดดอาบแดดนานครับไม่ชอบ ไล่แดดนาน หรือชอบไล่แดดตอนเช้าหรือชอบไล่แดดช่วงบ่าย เราก็ต้องถามเจ้าของเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องสมมติว่านอนเออ นอน นกบางตัวนะครับผมเห็นนกบางตัวก็นอนไม่คลุมผ้านะครับคือบางตัวพอคลุมผ้าแล้วดิ้น ก็เจอนะก็มีนะครับคือเราต้องถามถึงขนาดว่าเวลานกเนี่ยนอนกี่โมง เขาอาจจะคลุมผ้าตั้งแต่สี่โมงเย็นหลังจากอาบน้ำเสร็จตากแดดนะครับ ปล่อยขนแห้งเสร็จคลุมผ้านอนเลยก็มีสี่โมงเย็นก็มี หรือว่า นกตัวนี้เจ้าของเดิมเนี่ยทำงานจนมืดนะครับอาจจะเป็นช่างซ่อมรถอะไรเงี้ยแขวนอยู่หน้าบ้านแขวนอยู่ในบ้านจนทุ่มหนึ่งค่อยนอนก็มีนะครับคือนกเนี่ยนิสัยใจคอ แต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันมันชอบไม่เหมือนกัน ทีนี้เราต้องใช้เวลาครับหมายถึงหลังจากที่เรา สอบถามข้อมูล เจ้าของเดิมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาปรับ นกตัวนั้นน่ะให้เข้ากับการเลี้ยงของเรา ทีนี้นะครับ นกเนี่ยพอเราใช้เวลาเลี้ยงเนี่ยพอมาที่สองอาทิตย์มันยังไม่รู้หรอกครับมันอาจจะยังไม่เล่นเพราะมันยังต้องปรับตัวกับบ้านนะครับ ต้องปรับตัวกับ สถานที่ ต้องปรับตัวกับกรงนะครับ บางคนถึงกับต้องซื้อกรงเก่าของมันมานะครับ เพราะว่ากรงใหม่เนี่ยอาจจะไม่ถูกใจนกก็ได้นี่นี่คือเรื่องละเอียดอ่อนอย่างหนึ่งของการเลี้ยงนกครับ ทำไมบางคนถึงซื้อทั้งกรงทั้งนกมาด้วยเพราะว่าเขาเห็นว่าการนกนกที่เล่นอยู่บนราวเนี่ยตัวนี้มันร้องอย่างนี้สไตล์การโดดอย่างนี้ มันเข้ากับกรงอย่างนี้เขาก็เลยต้องซื้อกรงมาด้วย ต้องถามถึงสูตรอาหาร อาหารนกตัวนี้กินอะไรอยู่เราก็ต้องซื้อแบบนั้นมาให้มันกิน เพราะว่านกแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันบางตัวเนี่ยกินง่ายอยู่ง่ายปรับตัวกับเราได้เร็วแต่บางตัวก็ ปรับตัวกับเราไม่ได้นะครับบางคนพอเลี้ยงได้เดือนหนึ่งก็ยังไม่เล่นสองเดือนก็ยังไม่เล่นเพราะว่าเราไม่ได้ดูถึงนิสัยใจคอหรือพื้นฐานดั้งเดิมของนกตัวนั้นว่าว่ามันกินอะไรมายังไง มันชอบอากาศแบบไหน ทำให้บางคนไปโทษเจ้าของเดิมว่าเอ๊ะหลอกขายนกมาหรือเปล่า บางครั้งมันไม่ใช่นะครับ ก็อาจจะขายนกที่ดีมาให้เรานี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้ถึงนิสัยใจคอของนกตัวนั้น และใช้เวลาเลี้ยงน้อยไป แล้วเลี้ยงแค่สองเดือนสามเดือน ผมเคยเลี้ยงนกนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งเกือบเกือบปีนะถึงจะเข้ามือผมอะ พอเข้ามือปุ๊บเนี่ยคราวนี้เราทำอะไรก็ได้เลี้ยงยังไงก็ได้เรารู้ใจมันแล้วนะครับคราวนี้มันเล่นตลอดเลยครับ เล่นยาวเลย นี่ก็คือ อ่าการเลี้ยงนกนะครับ หลักการเลี้ยงนกเคล็ดลับ ของการเลี้ยงนกที่ จริงๆแล้วหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าโอเคผมมีโอกาสก็เลยมานั่งพูดคุยนั่งเสริมตรงนี้ ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับว่าไปตีว่านกตัวนั้นมันไม่ดีหรือคนนั้นหลอกขายนกมาให้อะไรพวกนี้อาจจะไม่ใช่ เราอาจจะ ไม่รู้ใจมันนะครับ ต้องใช้เวลานะครับบางทีเราต้องปรับตัวให้นกมันปรับตัวกับเราแล้วเราก็ต้องปรับตัวกับมันด้วยคือนกมันก็จะรู้ว่าเราให้อาหารมันตอนไหนมันก็จะมาปรับตัวตอนนั้นหรือมันกินอะไรเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตัวมันได้แต่นกบางตัวมันก็อาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องพยายามจูนตัวเราเนี่ยครับเข้าไปหามันด้วย นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับของการเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับ สัตว์ปีกนะครับนกตัวเล็กๆน่ารักของเรานี่แหละครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมหนุ่มนกเล็กสวัสดีครับ